สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาจัด one day camping กันนะคะ ที่จังหวัดนครนายกค่ะ ไปนอนกันที่สวนไควะ และนี่ก็คือกิจกรรมระหว่างเดินทางนะคะ เพลงขวัญเอาสติกเกอร์มาติดเต็มหน้าไปหมดเลย
ชาจิจิ เบบี้ชาจิจิจิ เดี๋ยวตามหน้ามาหมดเลย ไม่ถ่ายรูปดีๆสิ ดับตัวเยอะตับดูเยอะนะมาให้หลายมาให้หลาย น้องไม่จำได้นี่
ถึงที่พักกันแล้วค่ะ แล้วเราก็ไปหาจุดที่จะกางเต็นท์กันนะคะ ก็มีเด็กๆทั้งสองคนค่ะ ทั้งพี่อิงเวแล้วก็เพลงขวัญเป็นลูกมือในการช่วยกางเต็นท์นะคะ เราเดินทางมาถึงที่พักกันก่อนเที่ยงนะคะ พื้นที่ก็จะเป็นลานกว้างๆค่ะ ยังมีที่เหลืออีกมากมายค่ะ ที่จะทำให้เราเลือกได้ว่าเราจะตั้งแคมป์กันจุดไหนค่ะ แคมปิ้งที่นี่ค่อนข้างดีนะคะ ห้องน้ำสะดวกสบายค่ะ แล้วก็มีที่อาบน้ำเป็นสัดเป็นส่วนด้วยค่ะ พอตั้งแคมป์กันเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็เรียกร้องอยากจะลงไปเล่นน้ำกันแล้วค่ะ
จะว่ายน้ำ
จะว่ายน้ำเหรอคะ
เมื่อคุณแม่คะไปทำอะไรขาหนอ
ที่นี่มีชูชีพให้เช่าด้วยนะคะ ค่าเช่าครั้งละ 50 บาทค่ะ
กระโดดดี ของใครอ่ะ
ตัวไหลไปเลย
ไปเลยไปเลย
ช่วยได้ไหม
โรงเรียนเล่นไปเลย
พี่เวเล่นเลย
เห็นไหมมันเย็นด้วยใช่ไหมมันเปียกเลย ใส่ไม่ดีเลยของใส่ไม่ดี
เย็นไหมคะ ผลใจไม่ดีใช่
โอ้ยได้เบ็ด
เว้ย เปียกหมดแล้ว ระวังหน้าทิ่มนะลูก
แล้วต้มหินด้วยนะ
ไหนพิงเว
ถ่ายไปให้คุณตาคุณยายดู
รู้ทำไมรู้ว่าเหมือนมีน้ำท่วมที่ตก
สนุกไหมคะ น้ำเย็นไหมคะ
น้ำเย็นน้ำเย็นมาก
เย็นมากไหมคะ พี่เวน้ำเย็นมากไหมลูก
เย็นมากจน
เหรอแบบนี้สบายไหมคะ
มันสบาย
สบายยังไงคะ
มันเปียก
ไม่เปียกหรอ
นี่มันเปียกร่องน้ำด้วยอ่ะ
อ๋อ
น้ำ
หนึ่ง สอง สาม และบริเวณนี้นะคะจะเป็นลานกว้างๆค่ะ เอาไว้ให้สำหรับเด็กๆได้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ เพลงขวัญก็พยายามทำท่าจะเกาะขอบนะคะ เพื่อที่จะกระโดดลงมา คงน่าจะคิดว่าเหมือนสระว่ายน้ำที่บ้านแน่ๆเลยค่ะ เพลงแม่อย่ากระโดดนะ ไม่เหมือนสระน้ำที่บ้านนะ
นี่ค่ะ โอ้โห เก่งมากว้าย เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ มีขาด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
ก็มาทำมาจื้อมาจื้อ
พอเล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ทำการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะมาทำกับข้าวกินกันในตอนเย็นค่ะ บรรยากาศรอบๆเต็นท์มีต้นไม้ปกคลุมมากมายเลยนะคะ อากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ
มาชอบกินน้ำชาเหมือนคนจีน คนจีนเขาชอบจิบน้ำชามาแต่สมัยโบราณ
ระวังมีดลูก เพลงขวัญอาสาเป็นลูกมือช่วยนะจิ๊บแกะกระเทียมด้วย หลังจากนั้นเด็กๆก็ขอตัวมาเล่นทรายกันค่ะ เล่นทราย และนี่คือสภาพการเล่นทรายของเพลงขวัญค่ะ
น่าจะอยู่
แล้วทำไมทรายมันอยู่ตรงนี้ลูก หนูโยนทรายเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าตาหรือเปล่า นั่งเล่นจนเหงื่อออกกันทีเดียวเลย ทำไมโยนทราย ไม่โยนนะลูก เดี๋ยวมันเข้าตา รู้ไหมคะ รู้ไหม แล้วดูสิ
พี่ขวัญเป็นคนหาทรายพี่อิงเวเป็นคนขนไปตรงนู้น
สภาพ ตายแล้ว เมื่อถึงเวลามื้อเย็นนะคะ ไม่ไหวแล้วเพลงขวัญขอตัวไปนอนก่อน ดื่มนมไป1ขวดนะคะ แล้วนอนนะคะ พอรุ่งเช้าตื่นเช้าขึ้นมาเด็กๆก็สดชื่นค่ะ พี่อิงเวกับเพลงขวัญดีใจค่ะ ที่จะได้เล่นน้ำกันอีกรอบสำหรับ One Day Camping ในวันนี้ก็มีเพียงแต่เท่านี้นะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Wow.